ต้าเจียห่าว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พูดจีนเก่งของเรานะคะ มาทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ มาไวไปไวนะคะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับ สาม ประโยคนะคะ ที่มักจะใช้เป็นเหตุผลในการบอกเลิกนั่นเองนะคะ หรือว่าใช้ในการปฏิเสธเวลาที่มีคนมาบอกชอบหรือสารภาพรักนะคะ เหตุผลนี้ค่อนข้างจะสวยหรูนะคะ แต่จริงๆแล้วมันแฝงความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประโยคแรกนะคะ ประโยคนี้นะคะบอกว่า你人太好了你人太好了ประโยคนี้นะคะ แปลว่าคุณดีเกินไปหรือว่าเธอดีเกินไปนั่นเองนะคะ เอ้า ชอบคนเลวก็ไม่บอก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำศัพท์นะคะ 你ก็คือคุณนะคะ เหรินเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าคนนะคะ ก็เราก็จะใช้เน้นลงไปอีกว่าแบบเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบไท่เห่าละไท่เนี่ยก็คือค่อนข้างนะคะ แปลว่ามากนั่นเอง ค่อนข้างมากนะคะ ห่าวแปลว่าดี เลอะก็คือแล้ว ก็โดยรวมเนี่ยเราก็จะแปลว่าคุณดีเกินไปนะ หรือเธอดีเกินไปนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อแบบเร็วๆนะคะ กับประโยคที่สองนะคะ ก็คือ我不是什么好人我不是什么好人ประโยคนี้นะคะ แปลว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนดีอะไรนะ อ่า เป็นการถ่อมตัวนั่นเองนะคะ มีการบอกเป็นนัยๆนะคะว่าฉันไม่ใช่คนดีอะไรนะ ไม่ต้องมาชอบฉันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือในกรณีที่ไม่ได้ปฏิเสธก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ แบบประมาณว่าเอ่อขอบอกไว้ก่อนว่าฉันไม่ใช่คนดีอะไรนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเอาประโยคนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะ我不是什么好人我不是什么好人我ก็คือฉันนะคะ不是ก็คือไม่ใช่นะคะ什么แปลว่าอะไร好人ก็คือคนดีนะคะ เพราะฉะนั้น我不是什么好人ก็จะแปลว่าฉันไม่ใช่คนดีอะไรโอเคค่ะ มาต่อกับประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคนี้นะคะ บอกว่า我不够好我不够好ประโยคนี้แปลว่าฉันดีไม่พอนั่นเองนะคะ ออกแนวแบบตัดพ้อนะ ประมาณว่าเราไม่เหมาะที่จะคบกันนะคะ ฉันเนี่ยดีไม่พอนั่นเองนะคะ หรือประโยคนี้นะคะ อาจจะสามารถเอาไปใช้กับคนที่แบบว่า ชอบคนคนหนึ่งอยู่เนี่ยอยากจะสารภาพออกไปนะ แต่ก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยดีไม่พอนั่นเองนะคะคำว่าปูโก้หาวโก้เนี่ยแปลว่ามากพอนะคะ ก็ปูแปลว่าไม่นะคะ ก็ปูโก้หาวก็คือดีไม่พอนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สาม ประโยคนะคะที่คนมักจะเอามาใช้เป็นเหตุผลนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้ในการบอกเลิกซะทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าเป็น สาม ประโยคยอดฮิตนะคะ ที่คนมักจะพูดกันนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะถูกใจนะคะ อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ยมีสาระดีๆก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย ใจเทียน